อีกมุมหนึ่งใน สองแสบ สามแสบ แต่ใดๆแล้วออฟถึงขั้นร้องขอชีวิตอะทุกคน ออฟบอกว่านี่แค่อยู่ในเมืองไทยนะเนี่ยยังเป็นอย่างนี้เลย คือทุกคนสงสารออฟมาก ออฟลูกเอ้ย บอกแล้วโจเอ้ยโจ <laughs> ช่วยออฟด้วยโจ คือทุกคน ออฟเตดลูก <laughs> ออฟเหมือนจะชินแต่ก็ไม่ชินนะทุกคน ออฟน่าสงสารมากทุกคน ออฟเป็นบุคคลที่น่าสงสาร save ออฟจ้ะ save ออฟ นุกปาย พวกคุณนี่ทำกับน้องแบบแบบนี้ได้ไง พวกคุณนี่แบบว่า รวมตัวกัน คือแบบแกล้งน้องอ่ะทุกคน ออฟบอกนี่แค่อยู่ตรงนี้นะ เป็นกำลังใจช่วยให้ออฟ เป็นกำลังช่วย เป็นกำลังใจ อืมปากเนี่ยนะ เป็นกำลังใจช่วยออฟด้วยทุกคน น้องร้องขอชีวิตแล้ว พี่ๆดูแล้วถ้าจะไม่ ถ้าจะไม่ให้ชีวิตน้อง ถ้าจะไม่ <laughs> ถ้าจะไม่ไว้ชีวิต คือแบบสงสารออฟ save ออฟนะ
มาทางนี้มาทางนี้ โอ้ชีวิตฉัน โอเคครับ เรารอกันตรงนี้นะครับ เราจะบังเขาไหมไม่บังเนาะ ไม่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 กลัวจะบัง ออฟเชิญครับ เอาละครับอยู่ในความเงียบแป๊บนึง อ่ะพี่ชาร์ปเชิญครับพี่ชาร์ปเข้าเลยก็ได้ test test โอเค
ได้แบ่งก่อนว่ะ คนเยอะอายว่ะ
สวัสดีครับนะครับ พวกเรา
เรียวเซล
ส่งมาเรา ไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีสี่ห้าปีเนาะ
เดินทางสู่อิสราเอล
อะไรนะ
อิสราเอล
มึงมาคนเดียวเนี่ย
ลุกลุกลุกไปยัง
อ๋อครับ
ขอถ่าย story หน่อยนะ
ขอถ่าย รูปตัวเองหน่อยนะ ไทยไทยทุกคนโลกเนี่ย เอา นี่เด้อ เอาทำไทยวะ เขาให้ใช้เสียงไหมเนี่ย เอาไปส่งส่งเสียงนิดนึงสิ <laughs> เหมือนไม่มีแรงครับทุกคน เออเขาให้เสียงดังเหรอ
แล้ว เราเราอยู่อีกนานแล้วปวดเยี่ยวแล้ว กินเบียร์มา
เดี๋ยว มามาให้พี่เขา ได้มาส่งพวกเราขึ้นเคี่ยง
ครับ
เอาอันนี้ลงสิ อะไร ได้ได้ได้ มันเป็นเบิร์ดที่
รู้สึกเป็นตัวอะไรในสวนสัตว์ก็ไม่รู้ คือลูกทัวร์มาเที่ยวสวนสัตว์ไง อ้าวสวัสดีทางไลฟ์สดครับ ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจออฟเซตด้วยนะครับ
เอ้า
ไปสามคนอีกแล้ว
ไอ้มีพี่เบสพี่เบส
อามีพี่เบสอยู่
พี่เบสพี่เบสมา
ร่วมชะตากรรม
พี่เบสมารอบก่อนที่รอบนี้พี่เบส
อ่า
นี่รอบนี้เราก็จะมีคู่หนึ่งที่ช่วยกัน
ทำ
สู้
ทำภารกิจ
ทำภารกิจนะครับเมื่อกี้คุยคร่าวๆแล้วว่าภารกิจวันไหนวันไหนบ้างอะไรเงี้ย มีภารกิจเหมือนเดิม
อ่ะเอาใจช่วยกันนะ
แต่แต่เอาเขาเขาเก่งอยู่แล้ว แต่เพียงแค่รอบก่อนมันมันไม่เข้าใจกติกา
อ่า
มันก็เลยเป็นการพ่ายแพ้นุกปายไป
จริงจังไปหน่อย มันจริงจังมากเลยรอบนั้น
แต่แต่นุกปายเขาทำทำถูกหมดเขาเก่ง
อ่า ครับ
ที่จริงเราไม่ได้เก่งเลยหรอกครับ
เออ
แต่ความเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าความฉลาดเราอยู่รอบตัวไง
ใช่
เออ
เราไปถามคนมั่วซั่ว
แค่นี้แค่นี้ก็เอาใจช่วยผมเลยนะครับ <laughs> นี่ยังไม่บินถึงไหนเลยครับ